สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ และก็สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ มาที่อยู่ใน มอลาดพร้าวนะครับ ตอนนี้ลูกค้านะครับ ซึ่งเป็น รุ่นพี่นะครับในยุคเก่าๆนะครับพอดีไม่ ท่านไม่ต้องการให้เปิดเผยใบหน้านะครับอันนี้ก็ต้องให้สิทธิ์เขาไปนะครับเรามาดูหน้าพระนะครับ เบื้องต้นวันนี้ที่ ขอเรียกชื่อเล่นว่าพี่เปียกก็แล้วกันนะครับ พี่เปียกนำมาให้ชมกันวันนี้นะครับ ก็ เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ แต่ก็ต้องมานั่งดูครับว่าองค์ไหนที่ เป็นพระขุนแผนปี15ที่ มาตรฐานและก็ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็องค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ก็ต้องคัดออกไปนะครับ อันนี้คือพระเบื้องต้นนะครับ ที่วันนี้นะครับ พี่เปียกนะครับ เดินทางมาจากไหนครับพี่ ชลบุรี
ชลบุรี
อ๋อพี่เปียกมาจากชลบุรีนะครับ ผมมาจากใกล้ๆระยองนะครับ แสดงว่าพระก็มีโอกาสแท้สูงนะครับแท้
โอ้ย
แต่ก็ต้องมานั่งดูอีกทีนะมานั่งดูอีกทีเพราะว่าการสะสมพระเนี่ยมันก็จะมีสะสมถูกสะสมผิด
มันแล้วแต่คนชอบอันไหน
ใช่ใช่ก็ต้องดูกันไปครับนี่ครับ วันนี้ภารกิจวันนี้นะครับ ผมก็จะคัดพระนะครับคัดพระที่ มีโอกาสที่จะเป็นพระที่พวกท่านจะได้บูชากันนะครับ หรือว่าเป็นพระแท้นะครับ นี่ครับนำไป สะสมบูชานะครับแล้วก็ เบื่อขายผมได้คืนตลอดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ คนไหนที่เดือดร้อนขายคืนได้หมดนะครับก็ภารกิจวันนี้ก็ ต้อง พึ่งกล้องแล้วก็พึ่งเงินในกระเป๋าด้วยนะครับ <laughs> ก็ต้องดูว่าจะจบกันที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับกล้องคู่ใจก็จะเป็นกล้องแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามนะครับ เดี๋ยว ขอดูพระก่อนนะครับยังไง ไว้คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอดูพระก่อนนะครับ